สวัสดีครับ ดิฉันเจ๊ไก่รับบทเป็น commentator และกรรมการ วันนี้เราจะแข่งขันการเต้น cover นะครับ โดยเราจะมีของขวัญรางวัลให้สองอย่างคือรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศนะครับ โดยเราจะมีผู้ประกวดสองคนคือ หนึ่ง น้องออมเล็ต สอง น้องเฌอเบ็ทขอเปิดตัวผู้แข่งขันครับ เปิดตัวผู้แข่งขันหมายเลขหนึ่งครับ น้องออมเล็ตนะครับเอาเลยเลยเวทีอยู่นี่เวทีอยู่นี่เวทีอยู่นี่นี่นะครับคนนี้จะเป็นผู้แข่งขันหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยวเขาจะมาเต้น cover นะครับอ้าวเปิดตัวผู้แข่งขันหมายเลขสองน้องเฌอเบ็ท ออมเล็ตอ่าน่ารักจังเลยนะครับ นี่ เอาเลยเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้อ่ะอ่าสวัสดีครับและนี่คือรายการการเต้น cover นะครับโดยเจ๊ไก่นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ผู้แข่งขันหมายเลขหนึ่งนะครับมาพร้อมกับความมั่นใจ
เอาไอชิโอไอชิโอ
นี่มาจากเกาหลีเลยนะครับมาจากเกาหลีเลยนะครับ
ไอชิโอ
อ่าคำสมิตะพูดสิ
ไอ้ไม่ใช่
โอเคโอเค
นี่
เห็นอย่างนี้นะครับใครบอกว่าช่องนี้ไม่มีความสามารถนะครับเรามาดูฝีมือทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนว่าการเต้น cover ของแต่ละคนเป็นไงเดี๋ยวดีเจดีเจเดี๋ยวเปิดเพลงเพลงแรกเลยครับเอาเต้นพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไก่จะมาให้คะแนน
Okay.
commentator นะคะอ่ะ
เจ๊ไก่ค่ะ
อ่าตั้งใจหน่อยตั้งใจยืนห่างๆกันเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยให้คะแนนว่าจะเหมือนเจ๊ไก่หรือเปล่านะคะอ่ะหยุดอ่ะทุกคนยืนอ่ะอ่ะขอเพลงแรกมาเลยไปแล้วครับในเพลงเพลงแรกนะครับอ่าคุณจะให้คะแนนยังไงเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับเพลงที่สองเลยนะครับจัดให้เจ๊ไก่หน่อยครับเพลงที่สองพร้อมยังครับ
เออเนี่ย
พอครับพอครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเคครับเพลงที่สองเป็นไงบ้างครับทุกคนเริ่มมีคะแนนในใจแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวคิดว่าแบบว่าจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมุมบ้างนะครับเดี๋ยวช่างกล้องนะครับช่างกล้องแบบ movement มุมได้นะแบบว่าตอนถ่ายโฟกัสโฟกัสได้นะอ้าวทำร้ายคู่แข่งแล้วนะครับมีการเหยียบเหยียบเท้ากันแล้วนะครับอ่าอ่าเพลงที่สามนะครับเหลืออีกสองเพลงตั้งใจนะใครที่แบบว่าใครที่เต้นสวยที่สุดนะครับเราจะได้รางวัลใหญ่นะครับเป็นชุด souvenir ชุด mermaid souvenir นางเงือกชุดใหญ่เลยนะครับมาอ่าเพลงที่สามดีเจเปิดเลยครับเจ๊ไก่รอให้คะแนนอยู่โอเคเพลงที่สามแล้วนะครับผ่านไปแล้วอินเตอร์เดี๋ยวเพลงสุดท้ายขอเป็นเพลงไทยนะครับเพลงนี้สุดท้ายแล้วนะพร้อมยังครับอ่าเปิดเพลงให้เจ๊ไก่หน่อย โอเค อ่ะนะครับ เดี๋ยวเจ๊ไก่จะมาสรุปผลคะแนนจากประสบการณ์การเป็นเจ๊ไก่มานานนะคะ จะขอสรุปคะแนนนะคะ เรื่องการเต้นนะคะ ให้คะแนนเต็มสิบนะคะ คนนี้ได้ เก้าคะแนน คนนี้ก็ได้เก้าคะแนนเหมือนกัน และต่อไปเรื่อง eye contact การสบตากับกล้อง คนนี้ได้เก้าคะแนน คนนี้ได้เจ็ดคะแนน เพราะว่าอะไรครับ เจ๊ไก่จะบอกให้นะ ฟังเจ๊ไก่นะลูก ถ้าลูกอยากเป็นนักเต้นที่ดีนะเห็นไหมเขาเรียนรู้นะครับ เวลาหนูเต้นอ่ะหนูเต้นดีแล้วแต่ตาหนูมองอะไรไม่รู้ หนูต้องมองกล้อง หนูต้องหนูต้อง eye contact กับกับผู้ชมนะลูกนะ แล้วหนูจะเก่งขึ้นนะ หนูเชื่อเจ๊ไก่นะคะ โอเค อ่ะแล้วต่อไปคะแนนต่อไปนะคะ ต่อไปเรื่องความพลิ้วค่ะ เรื่องความพลิ้วเอวองค์สวดทรงแบบเวลาโยก ใครจะใครจะพลิ้วใครพลิ้วกว่ากันนะคะ คนนี้ได้ เจ็ดคะแนน คนนี้ได้สิบคะแนน คนนี้เขามีความพลิ้วนะครับ เขามีความพลิ้วในการเต้นนะครับผม สรุปว่า คนที่ชนะ โอ๊ย ตัดสินใจไม่ถูกเลย เจ๊ไก่กลัวจะไปทำร้ายเด็กๆนะคะ เจ๊ไก่ขอมอบรางวัลให้ ผู้ที่ได้ที่หนึ่งคือ เอาไปเล่นด้วยกันเลยค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้ค่ะไปเล่นด้วยกันนะคะ อันนี้เจ๊ไก่ให้สำหรับคนที่เต้น cover ดีนะคะ เห็นไหม Omelet Kids Club เฌอเบ็ทฟันนี่ก็ไม่ได้ร้องไห้เป็นอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็เต้นเป็นด้วยนะ โอเค สนุกไหมคะ
เจ็บจมูกอ่ะ
อ่า ทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วเราไปแจกของเล่นกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อ่า